สวัสดีนักเรียนชั้นม .หก ทุกคนนะครับ ใครมาถึงคลิปนี้แสดงว่านักเรียนกำลังต้องการที่จะฝึกฝนในเรื่องของการหาลิมิตของฟังก์ชัน ให้เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ครูดิวมีโจทย์มานำเสนอให้กับพวกเรา สิบ ข้อครับ แต่ว่าลิมิตทุกข้อเนี่ยต้องเอ่ยไว้ก่อนเลยว่าอยู่ในรูปของศูนย์ส่วนศูนย์ซึ่งถ้าลิมิตอยู่ในรูปของศูนย์ส่วนศูนย์เนี่ยเราก็ทำได้หลายวิธี หนึ่ง แยกตัวประกอบถูกไหมครับ สอง ใช้โลปิตาลนะครับ สาม ใช้การ conjugate นะครับโลปิตาลก็คือ diff บน diff ล่าง แต่ว่าถ้าหนูยังเรียนไม่ถึงหัวข้อ derivative หรือว่าอนุพันธ์นะครับ เราจะยังทำการใช้กฎโลปิตาลหรือว่า diff บน diff ล่างเนี่ยไม่ได้ เราก็จะต้องย้อนกลับไปใช้วิธี conjugate กับวิธีแยกตัวประกอบนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับครูดิวก็จะโฟกัสไปที่วิธีการแยกตัวประกอบ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับเราจะใช้โลปิตาลหรือว่าการหาอนุพันธ์เนี่ยบางครั้งเรามาเจอฟังก์ชันยากๆแบบนี้ครับเรา diff ยากเรา diff ยากนะครับพอเรา diff ยากเนี่ยมันก็จะส่งผลอีกเพราะนั้นเราก็จะต้องเรียนรู้ในหลาย ๆ วิธีนะครับ ย้ำนะครับว่าเราจะใช้วิธีดังกล่าวเนี่ยก็ต่อเมื่อลิมิตของเราอยู่ในรูปศูนย์ส่วนศูนย์ซึ่งทุกข้อนะครับในที่นี้เนี่ยจะอยู่ในรูปนี้หมดเลยนะครับ ซึ่งครูดิวจะไม่เสียเวลาในการเช็คแล้วนะครับ จะพาเราเริ่มแยกเลยนะครับ เพราะนั้นเรามาดูข้อที่หนึ่งนะครับ สังเกตนะครับ เจอลักษณะแบบนี้ถ้าเอาสองไปแทนเนาะตัวส่วนเป็นศูนย์ตัวเศษไม่ต้องเช็คเสร็จเราเสร็จแล้วแล้วนะครับ เราต้องแยกละ ทีนี้เวลาแยกเราต้องสังเกตดีๆนะครับ ว่ามันสามารถดึงตัวร่วมได้ไหมนะครับสำหรับข้อนี้นะครับลิมิตเนาะจะเห็นว่า สองกำลัง x คูณกับ x กำลังสองทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยสองยกกำลัง x บวกสองเนี่ยการที่ดีกรีเขาบวกกันอยู่เนี่ยแสดงว่าฐานเหมือนกันคูณกันถูกไหมมันก็คือ สองกำลัง x คูณกับ สอง ยกกำลังสองฐานเหมือนกันคูณกันเราถึงเอาดีกรีมาบวกกันถูกต้องไหมครับ แล้วก็ในส่วนของตัวส่วนนะครับ x ลบสองทำอะไรไม่ได้ติดไว้เหมือนเดิมเมื่อ x เข้าใกล้ สอง คำว่าลิมิตจะหายไปเมื่อเราเริ่มแทนค่าเสมอนะครับ จากนั้นพิจารณาตัวเศษนะครับ เราจะพบว่าเราจะพบว่ามี สอง ยกกำลัง x เหมือนกัน เพราะนั้นมี สอง ยกกำลัง x เหมือนกัน เราเลยดึง สอง ยกกำลัง x ออก พอดึงออกเหลืออะไรครับ เหลือ x กำลังสองเหลือนะครับสองกำลังสองถูกไหมครับ ในขณะที่ตัวส่วนไปเลยครับ ในขณะที่ตัวส่วนเป็น x ลบสองนี่จัดรูปได้เป็นแบบนี้ละ ทีนี้ถ้าใครสังเกตต่อดีๆจะพบว่าตรงนี้อยู่ในรูปของหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองถูกต้องไหมครับ ดังนั้นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองมันจะทำไงได้ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมันจะแยกเป็นสองวงเล็บได้ถูกไหมอันนี้ครูดิวขอเขียนเหมือนเดิมก่อนนะสองกำลัง x สีชมพูเผื่อใครที่ตามไม่ทันนะครับ ส่วนที่ไฮไลท์เป็นสีเหลืองหรือว่าสีเขียวอ่อนตรงนี้นะครับ สามารถแยกได้เป็น x บวกสองคูณกับ x ลบสองหรือใครจะบอกว่ามันคือ x ลบสองคูณ x บวกสองก็ได้นะ แล้วก็ข้างล่างก็คือ x ลบสอง นี่ครับ มันจะตัดกันหายไปแบบนี้ อ่า ทีนี้พอตัดกันหายไปเสร็จเราแล้วครับ ที่เหลือเนาะ การหาค่าลิมิตก็แทน x ด้วยเลขสองนะครับ ดังนั้นก็จะได้เป็น สอง ยกกำลังสองครับ คูณกับสองบวกสอง ที่เหลือคิดเลขเนาะ สองกำลังสองเป็นสี่นะครับ สองบวกสองก็เป็นสี่ สี่คูณสี่มีค่าเป็นสิบหก ดังนั้นข้อนี้ตอบ สิบหก นั่นเองครับ ทีนี้ครูดิวชวนสังเกตนี้ครับ คำว่าลิมิตจะหายไปเห็นไหม ตามที่ครูดิวบอกก็คือว่าเราเริ่มทำการแทนค่า แทนอะไรล่ะ แทน x เป็นสองเนาะ x เข้าใกล้สอง ก็แทนเป็นสอง แบบนี้เลยนะครับ ดูหน้าตาเหมือนจะยากเนาะ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้ว ครูเชื่อ ครูดิวเชื่อว่าพวกเราทำได้ และทำได้ดีด้วยนะครับ นำเข้าสู่ข้อที่สองครับ ข้อที่สองก็เช่นเดียวกัน ตัวส่วนเป็นศูนย์เนาะ ไม่ทำอะไรแล้วนะ อ่ะ พิจารณาที่ตัวเศษเลยนะครับ พิจารณาที่ตัวเศษ ตัวเศษสามกำลัง x คูณกับ x กำลังสอง อันเนี้ยทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าพอมาดูตัวหลังครับ มันเป็นสามยกกำลัง x บวกสอง การที่ดีกรีบวกกันแสดงว่าจริงๆแล้วฐานเหมือนกันแล้วก็ต้องเป็นไงกันครับ ก็ต้องคูณกันลักษณะแบบนี้ถูกไหม ครูดิวแรงเงาเป็นสีฟ้าให้แบบนี้ โอเคไหมครับ ตรงนี้ตามทันนะ จากนั้นในขณะที่ตัวส่วนนะครับ อ้าว ขีดเส้นผิด ตัวส่วนเป็นพหุนามดีกรีสอง ตรงนี้นะครับ สามารถแยกเป็นสองวงเล็บได้ เออ อันนี้เรียนมาตอนม สี่แล้วนะครับ พบว่า x กำลังสองลบ สอง x ลบสาม เราสามารถแยกได้เป็น x อะไรฮะ x ลบสามคูณ x บวกหนึ่ง ตรงนี้ไม่พาเช็คแล้วนะครับ อยู่ม .หก แล้วต้องแยกให้ได้นะครับ จากนั้นสังเกตดีๆครับ เราจะพบว่า เราจะพบว่าตัวเศษเนี่ยมีตัวที่เหมือนกันก็คือสามยกกำลัง x ถูกต้องไหม ดังนั้นเราก็จะใช้การดึงสามยกกำลัง x ออก คล้ายๆกับข้อเมื่อสักครู่ สามกำลัง x มันก็จะเหลือ x กำลังสองนะฮะ ลบสามกำลังสอง ถูกต้องไหม ในขณะที่ตัวส่วนก็เป็นอะไรครับ เป็น x ลบสามคูณกับ x บวกหนึ่ง เราจะต้องแยกให้มันตัดกันได้อย่างน้อยหนึ่งที่ครับ โดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับ โดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น ถ้าเราแยกแล้วมันยังตัดกันไม่ได้นะครับ แสดงว่าเรายังแทนค่าไม่ได้นะฮะ หลักสังเกตง่ายๆเลย เพราะนั้น สามกำลัง x นะครับ สามกำลัง x ครูดิวเอาไว้เหมือนเดิมเนาะ สามกำลัง x ตัวเศษนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ มันคือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราจึงแยกได้เป็นหน้าบวกหลัง ถูกไหม แล้วคูณกับหน้าลบหลัง ในขณะที่ตัวส่วนก็เป็นอะไรฮะ x ลบสามคูณกับ x บวกหนึ่ง นี่เสร็จเราแล้วครับ x ลบสามตัดกันหายไป ไม่มีตัวไหนที่ทำให้ส่วนของเราเป็นศูนย์แล้วนะครับ ดังนั้นเริ่มแทนค่าเลยครับ ตัวแรกสามยกกำลังสามครับ เออ สาม ยกกำลังสามอ่าขออภัยนะฮะครูดิวตัดผิดเนาะ ต้องเป็น x ลบสามตัดกับ x ลบสามนะครับตกใจหมดนะครับทำไมตัวเศษเป็นศูนย์เริ่มแทนค่านะครับก็เป็นสามยกกำลังสามครับเด็กๆแล้วก็เป็นสามบวกสามส่วนตัวส่วนด้านล่างครับก็คือสามบวกหนึ่ง อ่าที่เหลือคิดเลขครับสามกำลังสามได้ยี่สิบเจ็ดครับสามบวกสามได้ได้หกแล้วข้างล่างก็ส่วนสี่ทำการตัดทอนเนาะเอาสองไปตัดสอง สอง สี่ สอง สาม หกที่เหลือคิดเลขครับยี่สิบเจ็ดคูณสามได้แปดสิบเอ็ดส่วนสองนี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ เห็นไหมครับฝึกทำบ่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะเจอจุดที่มันสามารถสังเกตได้ง่ายๆเราก็จะทำได้นั่นเองนะครับ นำเข้าสู่ข้อที่สามครับวัยรุ่นม.หก ข้อที่สามนะครับถ้าลองเอาหนึ่งไปแทนตัวส่วนเนาะจะสังเกตเห็นว่าตัวส่วนของเราเป็นอะไรฮะเป็นศูนย์นะครับ ข้อนี้มีเครื่องหมาย square root ก็จริงครับแต่ว่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบ conjugate นะครับเราพบว่ามันมีตัวที่เหมือนกันนี่ไง x บวกสอง square root x บวกสองถูกไหมครับดังนั้นหน้าที่ของเราเราก็ทำไมมัน เราก็ดึงมันมาไว้ด้านหน้าถูกไหมครับดึงมันมาไว้ด้านหน้าอ่าครูเดี๋ยวดึงเลยนะ ตัวที่ดึงก็ไฮไลท์ไว้แบบนี้ครับก็คือ square root เลยครับ x บวกสองอ่าโดนดึงมาเหลืออะไรเหลือ x กำลังสองลบอะไรลบ x ตรงนี้ตามทันไหมครับ ทีนี้พอไปดูตัวส่วนครับตัวส่วนก็คืออะไร สอง x ลบสอง นี่ได้เป็นแบบนี้แต่ตามที่ครูดิวบอกครับคือมันยังไม่มีตัวที่ตัดกันแสดงว่าเราจะเริ่มแทนค่าไม่ได้ สังเกตที่ตัวเศษครับตัวที่อยู่ในวงเล็บอ่าตัวที่อยู่ในวงเล็บมันสามารถทำไมได้ สามารถทำไมได้เออเก่งมากครับมันสามารถดึง x ออกมาได้เพราะนั้น x กำลังสองโดนดึงไปหนึ่งก็เลยเหลือ x เดียว ส่วนตัวหลังโดนดึงไปไม่หมดนะครับเหลือหนึ่งเสมอโอเคนะครับในขณะที่ตัวส่วนครับว้าวมีอะไรเหมือนกันเอ่ยมีสองเพราะนั้นดึงสองออกเลยเหลือ x ลบหนึ่งนี่ไงตามที่บอกมันจะต้องตัดกันได้หนึ่งที่ นะครับอย่าเอาสองกับสองตัดตรงนี้นะไม่ได้นะวัยรุ่นอย่าทำนะครับ จากนั้นพอมันตัดกันได้หนึ่งที่ปุ๊บที่เหลือเสร็จเราแล้วครับเราก็ทำการแทนค่าแทน x เป็นหนึ่งถูกไหมฮะเริ่มจากแทนตรงนี้เนาะก็จะได้เป็นอะไรครับ square root หนึ่งบวกสองแล้วก็คูณกับอะไรครับอ่ะใส่วงเล็บหน่อยคูณกับ x ตัวนี้ถูกไหม x ตัวนี้ก็คือหนึ่งส่วนข้างล่างก็เหลือเพียงแค่เลขสอง ที่เหลือครับที่เหลือคือการคิดเลขล้วนๆนะครับ root หนึ่งบวกสองได้ root สาม root สามคูณหนึ่งอ่าตัวเศษของเราเป็น root เลยฮะ root สามในขณะที่ตัวส่วนของเราไม่มีอะไรทำก็ใส่สองเข้าไปดังนั้นข้อนี้ตอบ root สามส่วนสองนั่นเองครับ เป็นไงพอได้ไหม ได้นะครับอ่าได้นะ นำเข้าสู่ข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่สังเกตดีๆก่อน เห็น root อย่าเพิ่งรีบ conjugate เราพบว่าเครื่องหมาย square root เนี่ยมีอยู่ในทุกเทอม ดังนั้นวิธีการก็คือถ้าเป็นแบบนี้ มันจะสามารถทำไมครับ ดึงออกได้นะครับ แต่ครูดิวขอเขียนก่อนลิมิต x เข้าใกล้สามนะครับ ตัวที่ดึงออกดึงมาไว้ข้างหน้านะ ใครจะเอาดึงไปไว้ข้างหลังก็ได้นะครับ เพราะนั้นดึงออกแล้วก็เหลือแค่ x กำลังสองตัวนี้ถูกไหมครับ แล้วอะไรต่อหน้าลบ สอง x ลบเลยฮะ ลบสามอ่า ในขณะที่ตัวส่วนนะครับเป็น x กำลังสองบวก x ลบสิบสอง ตามที่บอกเลยมันยังไม่มีตรงไหนที่ตัดกันได้ แสดงว่าเรายังจะแทนค่าไม่ได้ ตัวที่ตัดกันได้ก็มาจากตรงนี้แหละพหุนามแถวนี้แหละแยกออกจากกันนะครับ เพราะนั้นลิมิต x เข้าใกล้สามคุณดิวเขียนไว้เหมือนเดิมก่อนนะ ตัวนี้คือ root x นะครับ ตัวเศษครับ x กำลังสองลบ สอง x ลบสาม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแยกได้เป็น x เลยฮะ x ลบสามคูณ x บวกหนึ่งตรงนี้ต้องไวแล้วนะครับ ในขณะที่ตัวส่วนตรงนี้นะครับ x กำลังสองบวก x ลบสิบสองแยกได้เป็น x อะไร x x บวกสี่คูณ x ลบสามนั่นเอง ตัดตัดว่าหมดแล้วนะครับ ที่เหลือตัดแล้วแทนค่าได้นะครับ เพราะว่าตัดอย่างน้อยหนึ่งที่นะครับ บางทีมันก็มีสองที่นะ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นนะครับ แทน x เป็นสามครับ ก็กลายเป็น root เลยฮะ root สามคูณกับสามบวกหนึ่งครับวัยรุ่น หารด้วยอะไร หารด้วยสามบวกสี่ที่เหลือคิดเลขครับ อ่าหนึ่งบวกสามหรือสามบวกหนึ่งได้สี่ root สามนะครับ และข้างล่างก็ส่วนสิบสองนั่นเอง เพราะนั้นสี่ root สามไม่ใช่สิบสองขออภัย ส่วนอะไร ส่วนเจ็ดนะครับ ส่วนเจ็ดนั่นเอง เพราะนั้นนี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ เป็นไง สี่ ข้อแล้วนะ พอได้นะครับ เป้าหมายวันนี้เรามี สิบ ข้อ ถ้าเข้าใจทุกข้อนี้นะครับ A level เนี่ย เรื่องนี้เนี่ยง่ายนะครับ ต่อไปข้อที่ห้าครับ ข้อนี้เป็นลักษณะของฟังก์ชัน expo นะครับ ใจเย็นๆนะ expo เรียนไปตอนมไหนม สี่ป่ะ ลืมกันยัง ยังไม่ลืมนะครับ เพราะนั้นลองแทนเป็นหนึ่งเนาะสองยกกำลังหนึ่งบวกหนึ่งได้สี่ สี่ลบสี่เป็นศูนย์อ่ะเสร็จเรา เราทำการปรับก่อน สังเกตนะครับ expo เราพยายามทำฐานให้เท่ากันให้ได้นะครับทำฐานให้เท่ากันให้ได้ แล้วเดี๋ยวมันจะทำการดึงเหมือนเดิมนะครับ เราพบว่าสี่เนี่ยสี่เนี่ยสี่นะสี่นะฮะ แอบคิดนะ อันนี้นักเรียนไม่เห็นนะ ครูแอบคิดนะ แอบคิดนะสี่กำลัง x เนี่ย ครูดิวจะพูดละเอียดข้อนี้ข้อเดียวนะ ข้อต่อไปนักเรียนต้องทันนะสี่กำลัง x นะครับสี่มันคือสองยกกำลังสองไฮไลท์เป็นสีให้เห็นชัดๆเลย แค่เลขสี่นะ มันคือสองยกกำลังสอง แต่ว่ามันถูกยกกำลังด้วยอะไร ด้วย x อีกรอบ อ่ะ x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  อ่ะ x อีกรอบหนึ่ง เอาสีต่างดีกว่านะครับ เป็นแบบนี้ถูกไหม แต่สมบัติของเลขยกกำลังบอกว่าถ้าเรามี a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n มันสามารถเขียนเป็น a กำลัง m คูณ n หรือ a กำลัง n คูณ m ได้ พูดง่ายๆก็คือดีกรีมันสลับที่กันได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเจอลักษณะแบบนี้ครูดิวก็จะทำการปรับนะ ถ้าเป็น expo หนูต้องปรับ หนูต้องทำให้เป็น สองกำลัง x แล้วทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ให้ได้ เพราะตามที่บอกเดี๋ยวเราจะต้องแยกเป็นสองวงเล็บให้ได้ เมื่อไหร่เป็นพหุนามดีกรีสอง เห็นดีกรีสองยังโผล่มายัง มันจะแยกได้นะครับ ดังนั้นก้อนนี้ครับ สี่กำลัง x เนาะ ครูดิวขอเขียนเป็นสอง ขอเขียนเป็น สอง ยกกำลัง x ทั้งหมดยกกำลังสองนะ แล้วก็ลบ สอง x แล้วก็ลบสอง โอเคไหมครับ ตรงนี้ทันนะ ในส่วนของตัวส่วนการที่ดีกรีมันบวกกันอยู่แสดงว่ามันแยกกันได้ถูกไหม ครูดิวก็มองเป็น สอง ยกกำลัง x คูณสอง โอเคป่ะ สองกำลัง x คูณสอง แล้วสี่ตรงนี้ เออ เราก็สถาปนามันใหม่ซะ ให้มันเป็นลบอะไร ลบสอง ยกกำลังสอง จัดรูปไว้ก่อน เรายังไม่รู้หรอกมันจะใช้ได้ไหมนะครับ โอเคนะ ลบตรงแอบคิดนะ แอบคิดตรงนี้ใครไม่ทันกดหยุดก่อน แล้วก็จดลงไปนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาเราจะแยก เรามองง่ายๆครับ เรามองเหมือนตรงนี้เป็น x กำลังสอง ลบ x ลบสอง ถูกปะ เพราะว่าตัวนี้กับตัวนี้หน้าตาเป็นไงกัน มันเหมือนกันถูกไหม เพราะนั้นก็มองเป็น มองอันนี้แบบละเอียดเลยนะ มองเป็น x กำลังสอง ลบ x ลบสอง แอบโน้ตไว้นะ เมื่อ เมื่อ x ของเราเนี่ยเท่ากับ สองกำลัง x อ่า มองแบบนี้เพื่ออะไร มันจะทำให้หนูแยกง่ายนะครับ x กำลังสอง ลบ x บวกสอง มันแยกได้เป็น x อะไร x x ลบสอง คูณ x บวกหนึ่ง ถูกไหม x ลบสอง คูณ x บวกหนึ่ง เพราะนั้นเศษเราแล้วครับ ตัวเศษเนี่ยมันจะต้องแยกได้เป็น x ลบสอง คูณ x บวกหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ใช่ตัว x ตัว x ของเราคืออะไร สองกำลัง x ถูกไหม มันจึงเป็น สอง ยกกำลัง x ลบเลยฮะ ลบสอง คูณกับ สอง ยกกำลัง x บวกหนึ่ง อันนี้คือการแยกตัวประกอบของฟังก์ชัน expo ซึ่งเรียนมาแล้วตอนม .สี่ นะครับ ทำนองเดียวกันครับ ทำนองเดียวกัน ตัวส่วนข้างล่างมันแยกไม่ได้ แต่สังเกตว่าตัวข้างหน้ามีอะไร มีเลขสอง ตัวข้างหลังมีสองยกกำลังสอง คือมีสอง สองตัวถูกไหม เพราะมันคือสี่ มันดึงออกได้ มันดึงสองออกไปไว้ข้างหน้านะครับ เพราะนั้นมันก็เลยเหลือแค่อะไรครับ เหลือแค่สองยกกำลัง x กับลบสองอีกหนึ่งตัว แล้วมันก็จะตัดกันได้ที่ตำแหน่งนี้ โป๊ะ โป๊ะ เห็นไหม พอมันตัดกันได้ โอ้โห ทีนี้เสร็จเราแล้วครับ แทนค่าก็จบแล้ว แทน x เป็นหนึ่ง ก็ได้เป็นสองยกกำลังหนึ่งบวกหนึ่งครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นสอง ที่เหลือคิดเลขครับ สองกำลังหนึ่ง ได้สอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม เพราะนั้นข้อนี้ตอบสามส่วนสองนั่นเอง สาธยายทาง สาธยาย สาธ สาธยายอย่างยาวก็คือตรงนี้ต้องระวัง แล้วก็วิธีการแยกก็คือมองตัวที่มันเหมือนกันตรงนี้ให้มันเป็นตัว x แล้วก็แยกแบบนี้ก่อน แล้วก็แทนค่ากลับจะง่าย หรือถ้าใครมองตรงนี้แล้วแยกได้เลยก็ยินดีเก่งมากๆเลยนะครับ เก่งมากๆเลยเนาะ ต่อไปครับ นำเข้าสู่ข้อที่หกครับ ยังอยู่ในเรื่องของลิมิต expo เหมือนเดิม นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะนั้นอย่างที่บอกครับ เราก็จะต้องทำการแปลงตัวนี้ถูกไหม เออ เราก็จะมาแปลงนะ เก้า ยกกำลัง x ครูดิวก็มองเป็น สาม กำลัง x ทั้งหมดกำลังสอง โอเคไหม เพราะมันคือ สาม กำลังสองได้ เก้า แล้วก็ยกกำลัง x มันก็คือตัวนี้นี่แหละ แต่ว่าสลับให้เรียบร้อยเลยนะครับ ส่วน เก้า ตัวข้างหลังก็มองเป็น สาม กำลังสอง ตรงนี้วัยรุ่นทันไหม ทันนะ ส่วนตรงนี้ครับ มันก็มองเป็น สาม กำลัง x ทั้งหมดกำลังสอง ลบ สาม x ลบหก อ่า ลบหก นี่ ได้ยัง ได้ยัง นะครับ จากนั้นตัวเศษครับ ตัวเศษตรงเนี้ยนะครับ มันเสมือนเป็น x กำลังสอง ลบ สาม กำลังสอง x กำลังสอง ลบ สาม กำลังสอง แยกได้เป็น x บวก สาม คูณ x ลบ สาม ถูกไหม เพราะว่ามันคือผลต่างกำลังสอง ดังนั้นเราก็มาเขียนย้อนกลับ x ของเราก็คืออะไร สาม กำลัง x ถูกไหมครับ บวก สาม กับ สาม กำลัง x ลบ สาม อ่า ได้เป็นแบบนี้ ส่วนในขณะเดียวกันตัวส่วนตรงนี้นะครับ กรอบสีเขียวเลยนะครับ มองเป็น x กำลังสอง ลบ สาม x ลบ หก เพราะว่าตรงนี้เนี่ย อันนี้คือ สาม กำลัง x นะ ครูดิวเขียนไม่ชัดเองนะฮะ อ่า ขอ ขอแก้ไขให้เลยนะครับ เดี๋ยวจะงง ตรงนี้คือ สาม กำลัง x นะครับ อ่า เป็นแบบนี้ เพราะนั้นตัวนี้มันเหมือนกัน เราก็เลยหลับหูหลับตามองให้มันเป็น x ได้ โอเคไหม มันก็เลยกลายเป็นตัวนี้นะ ซึ่งเราพบว่า x กำลังสอง ลบ สาม x บวก หก เนี่ย มันแยกได้เป็น x อะไรฮะ x ลบ สาม ถูกไหมครับ x ลบ สาม คูณกับอะไร คูณกับ x บวก อ่า ขออภัยครับ ขออภัย อ่า ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มี สาม เนาะ ตรงนี้มีแค่ x เฉยๆ เพราะว่าเรามอง สาม กำลัง x เป็น x นะครับ โอเค นะครับ เพราะนั้น x กำลังสอง ลบ x ลบ หก ก็มองเป็น อ่า แยกได้เป็น x ลบ สาม คูณกับ x บวก บวก สอง อ่า แทนค่ากลับ แต่ x ของเราก็คือ สาม กำลัง x ถูกไหม ลบ สาม คูณกับ สาม กำลัง x บวก สอง นี่ มันจะมีตัวที่ตัดแบบเนี้ยเสมอนะครับ พอมีตัวที่ตัดปุ๊บ ลองแทนค่าก่อน ถ้าแทนค่าแล้วได้คำตอบก็คือตอบได้เลย แต่ว่าถ้าแทนค่าแล้วมันไม่ได้คำตอบก็ต้องอาจจะต้องแยกอีกหนึ่งรอบนะครับ ดังนั้นเป็น สาม กำลังหนึ่งบวก สาม ครับ ส่วนตัวที่อยู่ด้านล่างก็คือ สาม กำลังหนึ่งบวก สอง คิดเลข สาม กำลังหนึ่งได้ สาม ครับ บวก สาม ได้ หก หก ส่วนอะไร หก ส่วน ห้า นั่นเอง นี่คือคำตอบของข้อนี้นะครับ ข้อนี้ขออภัยเนาะ เขียนตรงนี้ผิดแล้วก็ใส่ตรงนี้ผิดนิดหน่อย แต่ว่าสามารถทำความเข้าใจได้นะครับ ไม่ได้ยากมาก พอตามทันนะครับเด็กๆ ได้นะ ได้นะ อ่า ต่อไปเข้าสู่ข้อที่เจ็ดครับอ่าข้อที่เจ็ดลักษณะแบบนี้ ถ้าพิจารณาผิวเผินเนี่ยตัวส่วนเป็นศูนย์แน่นอนครับ แต่ว่าเอ้ยมองหาตัวมองหาที่ตัวเศษแล้วมันยังตัดไม่ได้ แล้วสังเกตดีๆนะครับ ข้อนี้แอบเล่นกับเรานิดนึงก็คือว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ มันยังคูณกันอยู่ และก็ยังติดตัวเลขอยู่ หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันยังแยกตัวประกอบไม่ได้ หน้าที่ของเราก็ต้องคูณให้มันเสร็จก่อนนะครับ คูณให้มันเสร็จก่อน อ่ะ อันนี้ครูดิวเขียนไว้ก่อนนะ วิธีคูณนะครับเราก็ครูดิวก็มาตั้งไว้ฝั่งนี้เลย แอบคิด อ่า สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะครับ คูณ x ลบหนึ่ง วิธีคูณก็คูณแบบธรรมดาเลยโยกเข้าไปนะฮะ ได้เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสอง โยกเข้าไป ได้ลบ สอง เอ็กซ์ นะครับ โยกเข้าไป ได้ลบ x โยกเข้าไป ได้บวกหนึ่งนะครับ รวมกันให้เสร็จเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ ลบ สาม เอ็กซ์ แล้วก็บวกหนึ่งนะครับ บวกหนึ่ง แต่ว่ามันมีตัวข้างหลังเนาะ มันมีตัวข้างหลังคืออะไรฮะ ลบสาม ก็คิดให้เสร็จเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สาม เอ็กซ์ ลบเลยฮะ ลบ ลบ ลบอะไรเอ่ย ลบสอง นี่ได้เป็นแบบนี้ โอเคไหมครับ จากนั้นเราก็ทำการยกตัวนี้ครับ กลับมาแทนที่ตรงนี้เลย มันก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สาม เอ็กซ์ ลบสอง เห็นไหมครับ มันเรียงกันอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวมันก็จะสามารถแยกได้ ดังนั้นก็เป็น skill ที่ม .สี่ แล้วครับ เข้าถึงให้เราเรียนแยกตัวประกอบมาตั้งแต่ม.ต้นแล้วก็ม .สี่ เพราะมันได้ใช้บ่อย เห็นยัง เห็นข้อดีมันยัง เพราะนั้นจึงได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะครับ คูณกับ x ลบสอง อันนี้ skill ของใครของมันนะ ตัวข้างล่างก็เป็น x ลบสอง ตัวข้างล่างจะใส่วงเล็บหรือไม่ใส่ก็ได้ ตำรวจไม่จับจ้ะ จากนั้นตัดตัด อ่า ตัดกันปุ๊บ ลองแทนค่าดูซิ สองคูณสองได้ สี่ สี่ บวกหนึ่ง ตอบเท่าไหร่เลย ตอบห้าเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับข้อนี้นะครับ เป็นไงบ้าง เออ ถ้าพหุนามแม่นเนาะ ง่ายเลยนะฮะสำหรับเรื่องนี้ ไวนะ ไวนะ โอเคนะครับ นำเข้าสู่ข้อที่แปดครับ ข้อที่แปด อ้าว เหมือนเดิมอีกแล้วนี่ เออ แค่ลองทำอีกรอบนึง คูณกันยังไม่เสร็จ แถมยังไม่พอมีเลขมาบวกท้ายด้วย เราก็ต้องมาทำไม แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ อ่ะ แอบคิด กลัวชาวบ้านเห็นเอาสีเหลืองแล้วกัน อ่ะ x บวกสอง คูณ x ลบสาม อันนี้ถ้าหลายๆคนคิดไวก็คิดไวได้ก็ลัดเลย กอไปได้เลยนะครับ x คูณ x x กำลังสอง x คูณลบสาม ลบสาม x ครับ สองคูณ x เป็นบวก สอง เอ็กซ์ ครับ แล้วก็บวกสองลบสาม เป็นลบหก รวมกันให้เรียบร้อยเป็น x กำลังสอง ทำไมฮะ ลบ x แล้วก็ลบหก ได้เป็นแบบนี้ก่อนในเบื้องต้นนะครับ แต่ว่ามันมีต่อท้ายด้วยอะไร บวกหก เพราะนั้นบวกหกกับลบหกตัดกันหายไปเนาะ จึงเหลือเพียง x กำลังสองลบ x ก็ยกตัวนี้มาใส่ข้างบนนะครับ ข้อนี้จึงได้เป็นอะไรครับ ลิมิตเนาะ x กำลังสองลบ x ส่วนข้างล่างครับ x กำลังสองลบหนึ่งเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งนะครับ ข้อนี้ใจเย็นๆนะครับ จะเห็นว่ายังตัดกันไม่ได้ แต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ข้างบนเนี่ยเป็น x กำลังสองกับ x แสดงว่าสามารถดึงอะไรออกได้ ติ๊กตอก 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 ดึง x ออกได้ ก็เลยเหลือ x ลบหนึ่งอ่า ประจวบเหมาะกับข้างล่างนะครับ x กำลังสองลบหนึ่งอันนี้ใช้บ่อยแล้วตั้งแต่ม.ต้นแล้ว สามารถแยกได้ ถูกไหมฮะ แยกเป็น x บวกหนึ่งคูณ x ลบหนึ่งถูกปะเพราะว่าหนึ่งตัวนี้เปลี่ยนเป็นหนึ่งกำลังสองได้ ก็เข้าผลต่างนะครับ หลายๆคนนี่โอ้ยิ้มเลยนะฮะ x ลบหนึ่งตัดกันครับ จากนั้นลองแทนค่าดูก่อน ถ้าแทนได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็แยกอีกรอบ ก็กลายเป็นหนึ่งส่วนแล้วฮะหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งบวกหนึ่งเป็นหนึ่งส่วนสองจบข่าวในพระราชสำนักสามบรรทัดเองนะฮะสามบรรทัดเอง ถ้าไม่รวมกับแอบคิดนะนะฮะถ้าไม่รวมกับแอบคิด โอเคนะครับ พอได้ยัง เริ่มจับทางได้ยัง ได้เนาะได้นะครับ ได้นะ ทุกคนได้นะ ต่อไปเข้าสู่ข้อที่เก้าครับ มีสิบข้อ ข้อที่เก้าว้าวกำลังสามมานะครับจำสูตรกำลังสามได้เปล่า หน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามเวลาแยกจะแยกได้เป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้ากำลังสองบวกแล้วฮะ หน้าหลังบวกหลังกำลังสองระวังนะ ตรงนี้ไม่มีสองนะนะครับทำนองเดียวกันครับ ถ้าเป็นหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามจะแยกได้เป็นหน้าบวกหลังก่อนนะครับ แล้วก็หน้ากำลังสองลบหน้าหลังบวกหลังกำลังสองคล้ายๆกัน แต่ว่าต่างกันตรงนี้นิดหน่อย มันจะเป็นไงฮะมันจะสลับกัน เห็นไหมถ้าเป็นลบก็ลบขึ้นก่อน ถ้าเป็นบวกก็บวกขึ้นก่อนนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลย เราเนรมิตก่อนแปดเนี่ยมันคือสองยกกำลังสามโอเคไหม แล้วตัวส่วนเนี่ยเราสังเกตทีเดียวเลย มันมี x เดี๋ยวเราดึง x ออกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาที่ตำแหน่งของตัวเศษเราจะพบว่ามันอยู่ในรูปของอะไรฮะ ของหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามเราก็จะมาโฟกัสที่สูตรแรกสูตรข้างบนปากกาม่วง โอเคนะ เราจะแยกได้เป็นหน้าลบหลังหน้าคือ x หลังคือสองนะครับ คูณกับหน้ากำลังสอง x กำลังสองบวกหน้าหลังก็คือ สอง x บวกหลังกำลังสองหลังคือสอง สองกำลังสองเป็นสี่จบข่าวเรียบร้อย ส่วนตัวส่วนมี x เหมือนกันดึง x ออกนะครับ จาก x กำลังสามก็เลยเหลือแล้วฮะเหลือ x กำลังสองลบสี่มีที่ตัดยัง ยังไม่มี สาเหตุที่มันยังไม่มีที่ตัดเพราะว่ามันมีอีก step หนึ่งมันสามารถแยกได้ ถูกไหมฮะ ตรงนี้แยกได้ แยกเป็นผลต่างกำลังสองได้ ก็คือ x บวกสองกับ x ลบสองนะ ดังนั้นเราเพิ่มอีกบรรทัดหนึ่งจะได้แยกได้ จะได้เห็นชัดเจนนะครับ x ลบสองนะครับ แล้วก็ x กำลังสองลบ สอง x บวกสี่คงไว้เหมือนเดิม ในขณะที่ตัวส่วน x ก็ไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่ไฮไลท์สีฟ้าก็แยกเป็น x บวกสองคูณ x ลบสองนี่เสร็จเราแล้ว x ลบสองตัดกันหายไป เริ่มลองแทนค่าดูสิอ่าลิมิตหายไป สามกำลังสอง ถูกไหมครับ โอเคนะ ได้นะ ไม่มีตรงไหนผิดแล้วนะ สามกำลังสอง ไอ้ขออภัยไม่ใช่สามเลขสองขอโทษขอโทษขอโทษอ่า ขออภัยขออภัยสองกำลังสองนะครับ ลบสองทำไมครับ อืมครูดิวเขียนตรงนี้ผิดขออภัยตรงนี้เป็นบวกกับบรรทัดนี้ถูกแต่บรรทัดนี้ผิดนะครับขออภัยตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับบวกสองคูณสองนะครับแล้วก็บวกสี่เด็กบอกแม่ครูดิวแถนะขอโทษขอโทษผิดเป็นครูขอผิดบ้างขอผิดบ้างนักเรียนอย่าโทษครูเลยนะครับส่วนตัวส่วนก็เป็นสองคูณกับสองบวกสองนะอ่า นักเรียนเชื่อป่ะตอนนี้ครูอัดคลิปตอนกี่โมงเอ้ยอยากจะให้ดูเวลาอยากให้ดูเวลา เที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีนะครับอ่าที่เหลือคิดเลขนะครับสองกำลังสองเป็นสี่ครับบวกสอง สองเป็นสี่บวกสี่ ข้างล่างนะครับข้างล่าง สองบวกสองได้สี่นะครับ สองบวกสองได้สี่ สี่ สอง แปดนะครับแปดเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือสิบสองส่วนแปดอ้าวทอนได้เอาสี่ไปหารนี่ตอบเท่าไหร่ สามส่วนสองเสร็จแล้วสำหรับข้อนี้ นะครับสามส่วนสองนี่คือคำตอบฮารุฮาราโอเคป่ะเออแค่นี้เองนะครับและข้อสุดท้ายก็มาถึงใครไม่ทันย้อนเอาเด้อนะครับย้อนกลับไปดูเอานะ สำหรับข้อที่สิบอย่าลืมนะเอกสารอยู่ด้านล่างคลิปนะครับอยู่ด้านล่างวิดีโอเลยโหลดเอาเองนะครับใครมี iPad ก็ดึงเข้า Good Note ได้เลยแขวนไว้ใน Google Drive ให้ละนะฮะ ข้อสุดท้ายครับข้อนี้ ข้อนี้มันมีลูกเล่นนิดนึงนะครับลูกเล่นนิดนึงก็คือตรงนี้เป็นกำลังสาม พอตรงนี้เป็นกำลังสามปุ๊บมันไม่สามารถแยกตามปกติได้เออตรงนี้แหละเราจะใช้วิธีการนิดนึง นะครับก็ต้องลองเนาะนะครับครูดิวขอทำการเนรมิตตัวนี้ครับ สอง เอ็กซ์ ตรงเนี้ยนะ สอง เอ็กซ์ ตรงนี้ครูดิวแปลงโฉมเขาหน่อย แปลงโฉมเขาเป็นลบ x บวก สาม เอ็กซ์ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำไมต้องแปลงแบบนี้ลบ x บวก สาม เอ็กซ์ ได้บวก สอง เอ็กซ์ ป่ะเออได้ถูกไหมอ่ะนะครับเพราะฉะนั้น ครูดิวก็สังเกตเห็นว่าอ้าวลบ x บวก สาม เอ็กซ์ ก็กรุ๊ปเลยเป็น x กำลังสามลบ x เลย โอเคป่ะแล้วก็บวกอะไร สาม เอ็กซ์ ลบสามแบบนี้เลยก็คือใส่กรุ๊ปให้เขาแบบนี้เอาเนี้ยมาคู่กันนะครับแล้วก็เอานี้มารวมกัน แบบนี้ โอเคนะโอเคนะ ต่อไปตัวส่วนครับ x กำลังสองบวก ห้า เอ็กซ์ ลบหกอันนี้ก็แยกเป็นสองวงเล็บได้ได้เป็นอะไร x บวกหกคูณกับ x ลบหนึ่งอ่า ตัวเศษสังเกตดีๆครับวงเล็บแรก x กำลังสามลบ x เนี่ย เราสามารถดึงอะไรออกได้ ดึง x ออกได้ ถูกไหมฮะ ตรงเนี้ยดึง x ออกได้ พอดึง x ออกก็เลยเหลือ x กำลังสองลบหนึ่งถูกไหมฮะทำนองเดียวกันตัวข้างหลังดึงอะไรออกได้ ดึง แหมคุณดิวนี่ก็มือไวไฮไลท์เลย ดึง สาม ออกก็เลยเหลือ x ลบหนึ่งนะครับ ในขณะที่ตัวส่วนทำอะไรไม่ได้ก็คือ x บวกหกคูณกับ x ลบหนึ่งได้เป็นแบบนี้ อ้าว ยังไม่มีที่ตัดนี่ แต่ถ้าสังเกตดีๆ ตรงนี้ สีม่วงนี้สามารถแยกได้อีก ถูกต้องไหมครับ อ่า เขียวก็อยู่เขียวนะ ฟ้าก็อยู่ฟ้านะ ยังไม่พอม่วงแยกได้อีกนะครับ ก็จะได้เป็นลิมิตนะครับ เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งอ่ะ x ไว้เหมือนเดิมนะ x กำลังสองลบหนึ่งแยกได้เป็น x บวกหนึ่ง x ลบหนึ่งตรงนี้ต้องไวแล้วนะครับ บวกสามคูณ x ลบหนึ่งในขณะที่ตัวส่วนไปแล้วฮะ เป็น x บวกหกคูณกับ x ลบหนึ่งว้า มีที่ตัดยัง เห็นแล้วถูกไหม เห็นแวบๆแล้ว เราก็จะทำการทำไมครับ เราก็ทำการทำไม ดึง x บวกหนึ่งออก เดี๋ยวมันจะมาตัดกับตัวที่อยู่ข้างล่าง โอเคป่ะ ดังนั้นลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งครูดิวเขียนเหมือนเดิมนะ ดึง x ลบหนึ่งออกนะครับ ข้างบนก็จะเหลืออะไร เหลือ x คูณกับ x บวกหนึ่งรูปสวยไม่สวยไม่สนใจนะ ขอให้มันตัดกันได้หนึ่งที่บวกสาม ส่วนด้านล่างนะครับก็คือ x บวกหกคูณกับ x ลบหนึ่งเสร็จโจรครับ นี่ที่เหลือแทน x เป็นหนึ่งคำว่าลิมิตหายไปหนึ่งคูณหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามนะครับ แล้วก็ตัวส่วนก็คือหนึ่งบวกหกคิดเลขครับอ่าขั้นตอนสุดท้ายหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสามได้ห้าข้างล่างเป็น ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ คิดเลขก่อนนะ เอาใหม่ดีๆนะ แทน x เป็นหนึ่งถูกต้องไหม แทน x เป็นหนึ่งนะครับ แทน x เป็นหนึ่งอ่ะหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองคูณหนึ่งได้สอง สองบวกสามได้ห้าเออห้าถูกละห้าส่วนอะไรห้าส่วนเจ็ดโอเค ขออภัยนะห้าส่วนเจ็ดเพราะนั้นได้หมดทุกข้อแล้วนะครับ ได้หมดทุกข้อแล้วนะ ต้องฝึกฝนนะครับ เอกสารอยู่ใต้ลิงก์ตามที่บอกเลย นักเรียนจะต้องลองทำต้องลองทำให้เรียบร้อยนะครับ ลองทำให้เรียบร้อยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ